สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ วันนี้ก็มานะครับ เปิดกล่องพัสดุนะครับ อีกแล้วก็มี เอฟ ซี นะครับ ส่งพัสดุมาขายนะครับ โดยชิ้นนี้นะครับ <laughs> บ่าวสักกลินนะครับบ่าวสักกลินคนเดิมนะครับ จากยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณนะครับพี่บ่าวสักกลินนะครับ ที่อำเภอยางตลาดมากนะครับ ช่วงนี้ก็นะครับ ก็ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนแล้วครับ <laughs> พอดีนะครับ พี่บ่าวก็ยุ่งๆหน่อยนะครับ รู้สึกว่าจะไปอ่าเอาดีทางด้านนะครับ เครื่องเงินแล้วนะครับ เครื่องเงินพวกขันเงินอะไรประมาณนี้แหละครับ ก็ส่งรูปส่งอะไรนะครับ มาให้ดูได้ชมอยู่นะครับ ผม เอฟ ซี นะครับ ก็ใครถามมานะครับ ก็ประมาณว่านะครับ ไปจับเครื่องเงินมา <laughs> แล้วก็บวกลบคูณหารอะไรอาจจะนะครับ ขาดดุลอยู่นิดนึงครับ อาจจะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าหน่อยครับ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าอาจจะนะครับยุ่งยุ่งอยู่กับเครื่องเงินอยู่นะครับ ยังไงก็นะครับ ยังไงก็สู้ๆนะครับ พี่บ่าวสักกลินครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาเปิดพัสดุอีกเหมือนเดิมนะครับ โดย เอฟ ซี นะครับ จากคนนี้จากปากีนนะครับ พอดี เอฟ ซี คนนี้ไม่อยากนะครับ ไม่อยากบอกชื่อนะครับ ไม่อยากบอกชื่อเนาะนะครับ ไม่อยากบอกชื่อ แต่ว่า เอฟ ซี ของเราข้างล่างนะครับ พี่บ่าวสักกลินก็ไม่เป็นไรนะครับ พี่แกก็นะครับ ง่ายๆนะครับ ผมเดี๋ยวยังไงไปดูพัสดุด้านในเลยครับ ว่ามีอะไรบ้างครับผม ครับ เอฟ ซี ครับผมก็หลังจากที่เปิดพัสดุของนะครับ เอฟ ซี ที่ปราจีนบุรีนะครับ ก็มีนะครับ มีเหรียญครุฑนะครับหนึ่งบาท ปีสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดมาห้าเหรียญนะครับ เอฟ ซี แล้วก็มีเหรียญนะครับต่างๆนะครับที่ส่งมาด้วยนะครับ เหรียญเก้าเหลี่ยมนะครับเหรียญเก้าเหลี่ยมครุฑนะครับ เอฟ ซี เหรียญเก้าเหลี่ยมครุฑเนี่ย เอฟ ซี ผมต้องบอก เอฟ ซี เลยว่าครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีปลอมออกมากันเยอะนะครับ มีปลอมมากันเยอะนะครับ ถ้าเรานะครับ ถ้าเราไม่สังเกตดีๆนะครับ ไม่รู้นะครับว่าเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญปลอมนะครับ ผมเพราะว่ารุ่นนี้นะครับ เหรียญแท้นะครับต้องทำมาจากเนื้อเงินนะครับนิกเกิลนะครับ ส่วนเนื้อที่ปลอมนะครับ น่าจะเป็นอัลปาก้าครับ เอฟ ซี นะครับ เหรียญนี้นะครับต้องไปดูอีกนะครับ ว่าแท้หรือปลอมนะครับ แต่เท่าๆที่ดูนะครับ แต่เท่าๆที่ดูเนี่ยเนี่ยต้องดูหลายจุดเลยครับเนี่ย เอฟ ซี นะครับ ต้องดูหลายจุดเลยครับเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้นะครับเหรียญพวกนี้มีปลอมออกมาขายเยอะนะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับ ก็มีเหรียญนะครับ ยิบย่อยมาครับ เอฟ ซี ครับผมเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ จริงๆเหรียญพวกนี้นะครับ ผมอ่าผมไม่ได้รับซื้อนะครับ พอดีพี่เขาบอกว่าให้ส่งมาเลยนะครับ ประเมินราคานะครับไปเลยว่าได้เท่าไหร่นะครับ ก็ตกลงกันนะครับที่หน้าเหรียญนะครับ อย่างเช่นเหรียญพวกนี้นะครับเหรียญอ่าเนี่ยนะครับเหรียญเซเลสเนี่ยครับเหรียญราชินีมวยผมเนี่ย เอฟ ซี ก็เป็นเหรียญนะครับอ่า เอฟ ที โอ เนี่ยเหรียญเป็นเหรียญที่ไม่ใช่เหรียญตัวติดนะครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญธรรมดานี่นะครับ ยิ่งถ้าสภาพนะครับอ่าผ่านใช้มาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยราคาก็นะครับอยู่ที่หน้าเหรียญนะครับ เอฟ ซี ราคาอยู่ที่หน้าเหรียญนะครับ เดี๋ยวก็ นะครับจะทำการนะครับบวกกันเข้าไปให้นะครับ เหรียญนี้นะครับ เอฟ ซี เหรียญนี้ก็คือเหรียญห้าบาทที่ระลึกนะครับห้าสิบพรรษา ถ้าปรากฏว่านะครับด้านหลังเป็นเขียนคำว่าสยามินนะครับแทนคำว่าประเทศไทยนะครับเหรียญนั้นจะมีราคารับซื้อหลักร้อยทันทีนะครับซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละนะครับ นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญธรรมดานะครับที่ไม่ใช่สยามินครับผมประเทศไทยนะครับ แต่นะครับพี่เขาก็ได้ส่งเหรียญอื่นมานะครับแนบด้วยนะครับก็จะมีนะครับเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยด้านนี้จะเป็นเหรียญที่มีราคาครับเนี่ยเหรียญสยามมินครับผม เอฟ ซี นะครับเนี่ยเนี่ย ห้าบาทที่ระลึกห้าสิบพรรษาเนี่ยครับเมื่อเราเนี่ยจับใส่มือหมุนตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้เขียนว่าสยามมินครับเหรียญนี้ผมประเมินให้หลักร้อยนะครับ เอฟ ซี นะครับ หลักเหรียญนี้เนี่ยประเมินเหรียญเดียวนี่หลายร้อยนะครับ เอฟ ซี เนี่ยเหรียญนี้หลายร้อยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย นี่ครับ เอฟ ซี เนี่ย ก็ถ้า เอฟ ซี มีนะครับส่งมาขายเลยนะครับเหรียญสยามมินครับผมอันนี้เหรียญละสองบาทนะครับสองสี่หกครับสองสี่หกสองหกสิบสองนะครับ เอฟ ซี นะครับ ถึงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบสี่บาทนะครับ เอฟ ซี ได้สิบสี่บาท เหรียญนี้ครับที่เป็นเหรียญไฮไลท์ครับผม เอฟ ซี นะครับ เหรียญนี้คือเหรียญไฮไลท์นะครับ พี่บอกว่านะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับแต่ผมจับใส่มือแล้วก็หมุนแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยปรากฏว่าเป็นพระเศียรเอียงแบบนี้ครับเกือบตรงครับผมก็ราคาที่ประเมินไว้นะครับอาจจะลดลงนะครับนะครับอาจจะลดลงมานะครับ นะครับประมาณสักสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้ครับผมประมาณนี้นะครับนะครับพระเศียรเนี่ยเอียงเกือบตรงนะครับถ้าตรงเลยนะครับให้ห้าร้อยครับผมนะครับถ้าตรงเลยห้าร้อยเนาะนะครับเพราะว่าตรงนี่แพงที่สุดนะครับผม เอฟ ซี ตรงแพงที่สุด นะครับเหรียญคุดก็ นะครับพูดไปแล้วเนาะเหรียญคุดเหรียญละยี่สิบห้าบาทนะครับห้าห้ายี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้านะครับสี่เหรียญร้อยหนึ่งมีร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับคุดมานะครับผม ก็อันนี้ไปเช็คแท้เช็คปลอมนะครับอันนี้ประเมินไว้สามสิบบาทนะครับสามสิบบาทถ้าแท้ก็ได้สามสิบนะครับถ้าปลอมก็นะครับไม่มีราคานะครับ ครับก็ ขอตัวนะครับไปนะครับเปิดอีกพัสดุอีกกล่องหนึ่งก่อนนะครับ เอฟ ซี ก็นะครับพี่บ่าวสักกลินนะครับว่าส่งอะไรมาบ้างนะครับ ครับ เอฟ ซี ครับผมนี่ก็คือพัสดุของบ่าวสักกลินนะครับที่ส่งมานะครับก็ได้แกะกล่องพัสดุออกไปแล้วนะครับผมก็มีนะครับเหรียญช้างสามเศียรนะครับปีสองสี่ห้าเก้านะครับ เอฟ ซี นะครับเหรียญนี้ก็นะครับคือเราได้มานะครับเราก็ต้องดูนะครับน้ำหนักเหรียญก่อนนะครับเดี๋ยวไปชั่งดูครับว่าน้ำหนักนะครับดีหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี สิบสี่จุดเก้า โอเคครับ พอเสียงกลับไหมสลับ นะครับ เอฟ ซี นะครับ เบื้องต้นดูแท้ครับ เอฟ ซี นะครับเบื้องต้นดูแท้นะครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวดูขอบก่อนนะครับขยายกล้องก่อนดูขอบก่อน โอเคขอบแท้นะครับขอบมีเฟือง ขอบเฟืองมีแมวโอเคนะครับอันนี้แท้ครับผมแท้ มีเหรียญคุดด้วยครับ เอฟ ซี มีเหรียญคุดเข้ามานะครับเหรียญคุดบาทปีสิบเจ็ดนะครับเหรียญละยี่สิบห้าบาทนะครับหนึ่งสอง อันนี้ว่าจะขอลดราคาอยู่นะครับเพราะว่า สึกสึกเยอะหน่อยนะครับ ดำมีดำมากอันนี้น่าจะได้ประมาณยี่สิบบาทนะครับ เอฟ ซี ยี่สิบบาทสามนะครับ อันนี้มีเหรียญอันนี้มาครับ เอฟ ซี เหรียญคุดเก้าเหลี่ยม อืมอันนี้น่าจะปลอม อันนี้ปลอมคุดปลอม โอเคปลอมไม่คิดนะ เอฟ ซี อันนี้ก็ปกตินะครับถ้าสภาพโอเคหน่อยครับเหมือนกับเหรียญ เหมือนกับเหรียญเนี้ยนะครับน่าจะได้อยู่ประมาณ แปดบาทถึงสิบบาทอยู่แต่อันนี้น่าจะ น่าจะลดลงอีกครับใน F F F C เนี่ยลดลงอีกนะครับ อันนี้สิบบาทนะครับ เอฟ ซี อันนี้สิบบาท อันนี้เหรียญหนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาทอันนี้ประเมินให้นะครับสองบาทอันนี้ นี่เหรียญอ่า เอฟ ซี นะครับนี่ เอฟ ซี ครับเหรียญอ่าสมโภชนะครับกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับนี่ครับ เอฟ ซี ก็จะมีรูปลักษณะแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ก็นะครับเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับน่าจะเคยผ่านตานะครับเพราะว่า เอฟ ซี เพราะว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกครับผมเหรียญที่ระลึกห้าบาทครับเนี่ยห้าบาทนี่ผมเคยทำคลิปไปแล้วครับเหรียญนี้ก็นะครับราคา สภาพที่ไม่ผ่านใช้เล่นกันที่หลักสิบเองนะครับ เอฟ ซี ครับผมประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับสภาพที่ไม่ผ่านใช้นะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็ประเมินให้พี่เท่าราคาเท่าหน้าเหรียญเนาะนะครับเพราะว่าสภาพอันนี้ผ่านใช้มานะครับอันนี้ก็เหรียญนะครับเหรียญอัดนะครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้เหรียญอัดนะครับขนาดก็จะเล็กลงมานะครับจากเหรียญอ่า จากเหรียญเสี้ยวเหรียญเสี้ยวใหญ่สุดเนาะบล็อกใหญ่สุดเหรียญเสี้ยวนะครับลงมาเหรียญอัดนะครับอัดแล้วก็มาโสรสนะครับผม เอฟ ซี อันนี้เนื้อก็จะเป็นทองแดงนะครับ เอฟ ซี นสหนึ่งหนึ่งสี่นะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นสภาพผ่านใช้งานมานะครับผ่านใช้งานมานะครับราคาเล่นกันอยู่ที่หลักสิบครับ เอฟ ซี หลักสิบอยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะนะครับ ปีสี่สิบปีสี่สิบจริงๆยังไม่รับนะครับประเมินสิบบาทนะครับปีสี่สิบ สิบบาท อันนี้นะครับประเมินที่สิบห้าบาทนะครับสิบห้าบาทนะครับเหรียญห้าบาทนะครับครุฑนะครับครุฑขนาดใหญ่ครับครุฑข้างหรือครุฑเฉียงนั่นแหละครับ เอฟ ซี ก็ผมไปส่งพ่อค้าแม่ค้าส่ง ส่งสิบเจ็ดบาทเองครับสิบเจ็ดบาทแม่ค้าขายสิบแปดบาทถึงยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ปีสี่สามรับครับ เอฟ ซี เนี่ยปีสี่สามรับนะเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ได้สิบห้าบาทนะครับปีสี่สาม อันนี้ปีสี่สิบ สิบบาทนะครับผม เอฟ ซี ปีสี่สิบ สิบบาทนะครับอันนี้ปีห้าสามรับนะครับสิบห้าบาทครับผม เอฟ ซี ปีห้าสาม สิบห้าบาทนะครับและก็เหรียญสุดท้าย เอฟ ซี คุดตรงครับคุดกลางครับ เอฟ ซี คุดกลางนะครับสภาพนี้ก็ได้อยู่สามสิบบาทครับ เอฟ ซี สามสิบบาทนะครับ เอฟ ซี ครับก็ นะครับเป็นเหรียญที่พี่บ่าวนะครับจากกรินได้ส่งมานะครับเดี๋ยวก็ไปทำการดูนะครับและก็เช็คอีกทีนะครับว่าอะไรยังไงสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่นะครับรับชมรับฟังช่องบรบือรักเหรียญนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันโดยกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ